เขาจะว่าเป็นเงินเช่าไหมเนี่ย แปดพันห้าร้อย คนดูขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา แปดพันห้าร้อย คนดูขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา แปดพันหกร้อย คนดูขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา หนึ่งหมื่น คนนะ หนึ่งหมื่น คน ให้แหวนทองหนึ่งวงเลย ให้คนแชร์แชร์เฉยๆก็ได้ แชร์ไปเพื่อบอกบุญขอแค่แชร์เดียวนะคะขอแค่แชร์เดียวจะเล่าให้ฟังจะบอกให้ฟัง หนึ่งไปกราบปู่มา หนึ่งมั่นใจว่างวดเนี้ยปู่ให้โชคอีกหนึ่งมั่นใจว่างวดเนี้ยเลขหนึ่งเข้าอีก โคตรมั่นใจ มั่นใจมากสวัสดี เก้าพัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา สวัสดี เก้าพัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องแนวทางรัฐบาลไทยที่หนึ่งจะให้เลขนี้หนึ่งให้ก่อนคนในกลุ่มเลยเพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์เมื่อตะกี้ จึง จึงอยากจะบอกกล่าวเลยอยากจะบอกเลยอยากจะเล่าเลยยังไม่ได้ลงในกลุ่มก็เลยขออนุญาตมาเล่าให้คนที่ดูไลฟ์สดทันก่อน เพราะว่าขอปู่ว่างวดนี้ขอบารมีปู่ให้ได้ช่วยคน หนึ่งหมื่นคนเนี่ยหนึ่งจะถึงหนึ่งหมื่นไหมหนึ่งไม่รู้เลยถ้าถึงหนึ่งหมื่นคนเนี่ยขอหนึ่งหมื่นคนเนี่ยให้เขาถูกหวยงวดนี้ติดเลย ติดเลย เก้าพันหกร้อย คนดู ใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา เก้าพันเจ็ดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา หนึ่งขอถามคำเดียวได้ป่ะ เก้าพันเจ็ดร้อย คนดู เก้าพันแปดร้อย คนดูถ้าวันนี้หนึ่งแจกเงินให้แสนหนึ่งเอาไหม ถ้าวันนี้หนึ่งแจกเงินก้อนที่แสนหนึ่งแบบนี้เอาไหม เอาปะ เก้าพันเก้าร้อย คนดู ถ้าวันนี้หนึ่งแจกเงินให้ก้อนหนึ่งแสนหนึ่งแบบนี้เอาไหม เอาไหมหนึ่งขอถามคำเดียวเลย ให้ก้อนหนึ่งแบบเนี้ยหนึ่งแสนอย่างเงี้ยเอาไหม หนึ่งหมื่นคน ถ้าหนึ่งจะให้ก้อนหนึ่งแสนหนึ่งแบบเนี้ยเอาไหม เอาไหมถามคำเดียว ไม่มีการไลฟ์แล้วไลฟ์รอบสุดท้ายแล้วจะไม่มีการไลฟ์แล้วไลฟ์รอบสุดท้ายแล้ว คือคือคือ แจกให้จุกๆรอบนี้แล้วก็ ไม่มีการไลฟ์แล้ว เอาไหมถามคำเดียว แสนหนึ่งส่งท้ายปี ส่งท้ายปีหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยคนดูเข้ามาแล้วหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมา หนึ่งหมื่นแปดร้อยคนดูเข้ามาแล้วหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรกดแชร์ไปแชร์เดียวแล้วก็พิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาแล้วก็รอรับตังค์ เดี๋ยวขอเป็นบุญเป็นบารมีให้ตัวเองนะในปีนี้นะคะเป็นบุญเป็นบารมีให้ตัวเองในปีนี้ได้มอบเงินหนึ่งแสนบาทให้ลูกเพจ หนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ว่ารวยมากมายนะคะ ไม่ได้ว่ารวยมากมายแต่หนึ่งอยากแบ่งปันในท้ายปีแล้วปีหน้าเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆไปด้วยกัน แล้วเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆไปด้วยกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนดูเข้ามาแล้วหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะโอนให้แบบนี้ปักหมุดใครทักไปถามได้โอนจริงไหมปักหมุดใครทักไปถามเขาได้เลยโอนจริงหรือเปล่า โอนจริงหรือเปล่าได้จริงหรือเปล่าทักไปถามได้นะคะปักหมุดใครทักไปถามได้โอนจริงไหมได้จริงไหมไม่มีหน้าม้าอยู่แล้วค่ะจ้างหน้าม้าราคาเท่าไหร่ไม่รู้เลขบัญชีขึ้นมา ใครไม่เคยได้พิมพ์คำว่าไม่เคยได้มาด้วยค่ะ นี้หนึ่งจะให้เงินก้อนหนึ่งแสนแบบเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีเปิดแอร์หน่อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนดู ใครอยากได้กล่องสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใส่เงินสดหนึ่งแสนให้แบบนี้ใส่เงินสด หนึ่งหมื่นบาทให้ห้ากล่อง ให้แหวนทองแบบนี้ ให้แหวนทองแบบนี้ ให้สร้อยคอแบบนี้สร้อยคอที่สามารถขายได้จำนำได้มาตรฐานทองเยาวราชไม่ใช่สร้อยทองที่มีใบรับประกันแต่ขายไม่ได้ จำนำไม่ได้ไม่ใช่อันนี้ขายได้จำนำได้ไม่เคยเอาทองเจ็ดสิบ แปดสิบมาแจกไม่เคยเอาทองเก้าสิบมาแจกเวลาหนึ่งให้เวลาหนึ่งให้ลูกค้าหนึ่งให้ทอง เก้าสิบหกจุดห้า ร้านทองขายแบบไหนหนึ่งเอาแบบนั้นมาให้ลูกค้า ร้านทองขายแบบไหนหนึ่งเอาแบบนั้นมาให้ลูกค้าค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนดูใครจะรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยเต็ม หนึ่งพัน กล่องขออนุญาตปิดรับค่ะ ใครจะรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด พิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งสักบาทเลขที่บัญชีอยู่ตรงนี้ใครลุ้นเงินสดสองได้เข้ากลุ่มแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจแตกแตนแน่นอนหนึ่งมั่นใจรัฐบาลไทยงวดนี้แตกแตนแน่นอนหนึ่งมั่นใจรัฐบาลไทยหนึ่งเลขเข้าแน่นอน สองลุ้นเงินสดหนึ่งแสนแบบนี้หนึ่งแสนเลยนะคะเงินสดหนึ่งแสนมอบให้แบบนี้ไทยพร้อมแล้ว รัฐบาลไทยงวดนี้แตกแน่นอนมั่นใจ โคตรมั่นเลย ขึ้นขึ้นไปบนห้องในกระเป๋าหลุย เน้นเลย ไม่เป็นไร โอ้โห เอาอันนี้ให้หน่อยหยิบอันนี้ให้หน่อยนี่นะ เตรียมแคปนะ เน้นให้ดีเลยค่ะ พูดเลยรัฐบาลไทยงวดนี้มีสองแน่ๆ สองแน่ๆสองมาแน่ๆ สองมาแน่นอนค่ะ หนึ่งให้แคปนะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เดี๋ยวจะไปลงในกลุ่มแหละ ให้คนไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ขายยังขายแล้วยี่สิบสี่แล้ว คุยกับใคร คุยกับใครคุยคนเดียวค่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยคนดูรอบต่อไปเราจะให้เป็น สร้อย